สวัสดีค่ะสาวเลยในต่างแดนอังกฤษนะคะ หรือช่อง Kapiew ร้อยเอ็ด Channel นะคะ คืนนี้คืนวันเสาร์นะคะ มาเพิ่งกลับมาทำงาน คืนแรกหลังจากที่หยุดไปประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นหวัดนี่แหละ อาการก็ดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีไอว่าซั่นเถาะ กับเบิ่งก่อนก็สิโอเคดอกเอายาพารามากินอยู่ มื้ออื่นเช้าเฮ็ดงานแล้วก็สิเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็สิเลยไปเติมน้ำมันรถนะคะ แล้วก็สิไปซื้อเค้กวันเกิดให้แมทธิวเพราะว่าพรุ่งนี้มาฟิว birthday ว่าซั่นเถาะลูกชายครบ สิบสอง ปีนะคะมื้ออื่น <laughs> มาส่งข่าวนะคะแม่บ้านก็โอเคแล้วนะคะกับแต่ว่าแม่บ้านสั่งโควิด swab มาอยู่อ่าก็เอิ้น home test เนาะ home test kit ก็มาตรวจเพื่อความชัวร์ซื่อๆนะคะก็คิดว่าเจ้าของบ่ได้เป็นอีหยังดอก แต่ว่าก็เขาก็บ่ให้เฮ็ดวันเสาร์วันอาทิตย์หรือ bank holiday เพราะว่ากว่าอ่าไปรษณีย์เขาสิมาเอาจดหมายเอาหยังสิมันโดนนะ ก็เลยสิเฮ็ดวันจันทร์ได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวแม่บ้านสิเอามาให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะวันนี้ก็คืนนี้ก็เอาขอกำลังใจนะคะสู้ๆ สู้ๆกันไปนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นก็เริ่มใส่เสื้อแขนยาวตัวใหญ่ๆล่ะค่ะ มาเฮ็ดงานก็รักษาสุขภาพสุผู้สุคนนะคะ มาส่งข่าว <laughs> เข้ามาทำงานมื้อคืนแรกแล้วนะคะก็ขอให้ลุล่วงไปด้วยดี และก็เป็นคืนที่ง่ายๆนะคะ สาธุ <laughs>